ฮัลโหลครับ test หนึ่งสองสามสี่ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยนะครับ ผมพบกับผมนะครับ พีเจเกนนั่นเองครับ วันนี้ก็ถ้าเกิดใครได้ดูหน้าเพจนะครับ ผมได้ ทางเพจ SDRadio ได้ประกาศไว้นะครับว่า ผมวันนี้จะมาจัดสเปค หนึ่งแสน บาทตบมือครับตบมือ แน่นอนครับวันนี้ทีมงานก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะโอเค ก็หลังจากครั้งที่แล้วจริงๆผมบอกไว้ว่าจะจัดสเปค สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่า เอ่อทางมาสเตอร์เขาบอกว่า เฮ้ย เพิ่มดีไหม สามหมื่นห้าพัน หลายคนอาจจะแบบ เพิ่มมานิดเดียวเองนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองจัดสเปคแสนหนึ่งนะครับนะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเค ครั้งที่แล้วผมจะใช้เว็บนี้จัดนะครับ มีคนถามว่า เฮ้ย เว็บนี้เว็บอะไร จัดยังไงได้บ้าง แล้ว ชื่อเว็บชื่อเว็บอะไรนะครับ เป็นเว็บของ Notebook Spec นะครับนะ ก็ ก็ จะแจกลิงก์ยังไงดี เราไม่แจกครับ เขาไม่ได้จ่าย อ๋อ ไม่เอาดีกว่านะครับ ก็ลองพิมพ์ไปครับ Notebook Spec ใน Google แล้วกันนะครับ บอกแค่นี้นะครับ มันจะมีจัดสเปคอะไรก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าผมจะจัดให้ดูวันนี้แล้วกันก่อนนะครับ โอเค อย่างแรกครับ แสนหนึ่งถามว่าเยอะไหม เยอะมากนะครับ จริงๆ เอ่อ ถ้าไม่ได้ทำงานเฉพาะทางเนี่ย เอ่อ ห้าหมื่นเนี่ยทำได้ทุกอย่างแล้วครับ สาม ดี ก็ทำได้แล้วก็ทำได้ แต่แสนหนึ่งนี่ น่าจะจัดยากกว่านะครับนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเลนส์ค่อนข้างกว้างนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร เราก็จะมาจัดกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรก เราจะมาจัดใช้อะไรนะครับ ครั้งที่แล้วเราเอา ไอ ห้า ใช่ไหม แสนหนึ่งนี่ โอ้โห ไอ ห้า มันไม่ใช่แล้วนะฮะ เออ ฉะนั้นเราจะเอาเป็นตัวใหม่เลยนะครับ เป็น Intel Core X นะครับ ก็คือจะเร็วกว่าปกตินะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นะ ก็เลือกกันดี เราจะเลือกกันไหนครับ มี หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน และ สองหมื่นหนึ่งพัน แน่นอนครับ หมื่นสามพัน ก่อน หมื่นสามพัน เดี๋ยว safe safe กลางๆนะครับ เพราะว่า สองหมื่นสามพัน สองหมื่นหนึ่งพัน เพิ่มมาเลยดีกว่านะครับ <laughs> จะกักทำไมนะครับ อ่ะ เมนบอร์ดเดี๋ยวเราค่อยเลือกเลือกนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยมันจะสามารถแบบว่าสมมุติเราเลือก Memory RAM ซี พี ยู จี พี ยู แล้วเนี่ย หรือว่าอะไรแล้วเนี่ย มันจะ fix เรื่องของ อ่าเมนบอร์ดมาให้เรานะครับ ว่าเอ้ยเราควรจะใช้เมนบอร์ดไหนได้บ้างนะครับนะอืมฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมากดทีหลังนะครับนะ โอเค จัดที่ <coughs> ขออภัยครับ จัดที่ จี พี ยู หรือการ์ดจอก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเราจะเลือกเป็น NVIDIA ซีรีส์พันนะครับนะ เพราะซีรีส์สองพัน ยังไม่มา แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าซีรีส์สองพัน ใกล้มาแล้วนะครับ ซีรีส์ยี่สิบ นะครับ ก็ใกล้มาแล้ว ฉะนั้นใครที่กำลังจะเลือกซื้อการ์ดจอ ก็ลองคิดดีๆนะฮะ อาจจะต้องรอนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมันก็มาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร พันเราเลือกซีรีส์พันก่อนนะครับ อ่ะ ในนี้มีหลายอย่างมากนะครับ การ์ดจอเนี่ยเป็นสิ่งที่เลือกยากที่สุด ผมว่าไม่ที่สุดหรอก แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเลือกยากที่สุดแล้วนะครับ ตกลงยากไหม เอาช่างมันฮะ โอเค นะครับ ตัวที่เราจะเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ Ti นะครับ ซึ่งมีหลายตัวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนี่ เอ็ม เอส ไอ Zotac Galax ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เราก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะครับผม อ่ะ โอเค ถามว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ เราจะเลือกตัวที่ โห เยอะเกิน นึกไม่ออก ASUS ครับผม เพราะว่าระดับแสนหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงห่วงเรื่อง ห่วงเรื่องอะไรเอ่ย ห่วงเรื่องความสวยงามนะครับ เพราะเราเสียไปเยอะค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ก็เราเสียตังค์ไปค่อนข้างเยอะ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงน่าจะห่วงเรื่องของเขาเรียกนะ ความสวยงามด้วยนะครับนะ โอเค ตอนนี้ผมบอกก่อนว่าตัวเดียวเนี่ย ระดับแสนหนึ่งตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่น อันนี้มันยังปรับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกเมนบอร์ดก่อนนะฮะ อ่ะ เมนบอร์ดนะครับ เราจะเลือกเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ สองเก้าเก้า Raider นะครับ ถามว่าเราไม่ทำไมไม่เลือกตัวอื่นนะครับ มันมีไฟ มันมีอะไรพวกนี้ไม่เลือกตัวอื่นนะครับ เพราะอย่างแรกเลยคือ ดูสเปคมันก่อนครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของแรมที่สามารถ support ได้สูงสุดถึง สี่พันหนึ่งร้อย bus เนี่ยสามารถรองรับสูงสุดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสูงมากนะครับผม โอเค เราก็เลือกตัวนี้แหละนะครับนะ เพราะตัวอื่นจริงๆรู้สึกมีนะครับ มี มีแต่ว่ามันมีไม่เท่านะครับ มันจะมีเทคโนโลยีเยอะกว่า เออ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ นะ โอเค ต่อมามาที่ Memory ครับผม Memory นะครับ เราเป็นเท่าไหร่ดีนะครับ Memory เนี่ยก็จะมี สอง สี่ แปด สิบหก สามสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกสี่ โอ้ เยอะแยะนะครับ แต่ว่าอันนี้เว็บนี้มันไม่มี เขาเรียก หกสิบสี่ ให้นะครับ แต่ก็เราเอาเป็น สามสิบสอง ก็ได้เนาะ อืม คิดหนักนะ คิดหนัก สิบหก แล้วกัน สิบหก นะครับ อ่ะ ไม่สิ เฮ้ย วันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ขออภัยครับ อ่ะ เราเลือกเป็น สามสิบสอง กิกครับ แล้วเราก็เลือกเป็น G Skill ตัวนี้นะครับ หลายคนบอก เฮ้ย รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ของปลอมหรือเปล่า ช้าไหม เอ่อ G Skill เนี่ยผมยอมรับนะครับว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ย ไม่ค่อย ผมไม่วิจารณ์แล้วกัน แต่ว่าหลายคนก็น่าจะสังเกตนะครับว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครเน้นสวยงามเนี่ยก็อาจจะต้องรับอัพราคานิดนึง เพราะว่าเรื่องสวยงามกับเรื่องสเปคเนี่ยมันต่างกันนะครับนะ สเปคสวยงามเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้สวยงามคุณต้องเพิ่มตังค์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องค่อนข้างคิดหลายๆรอบอยู่เหมือนกันสำหรับการเลือกแรมหรือการเลือกการ์ดจอนะครับนะว่าคุณต้องการสวยงามหรือว่าต้องการสเปคนะครับ ฉะนั้นเราก็เลือก G Skill นะครับ เพราะว่ามันมีบัสตั้ง สองพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งมีแรม สามสิบสอง กิกทั้งหมด มีแรม แปด กิกทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ มันจะทำให้คอมคุณเร็วขึ้น เออ อีกอย่างนะครับ ผมลืม หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมมันมีแรม สมมติว่ามีแรม แปด กิก สี่ กิก สิบหก กิก ที่เป็นแบบแค่ตัวเดียวแล้วเสียบลงเนี่ย แล้วทำไมไม่ซื้ออย่างนั้นไปเลย ทำไมต้องซื้อแบบว่าเป็นบวกบวกกัน สี่บวกสี่ แปดบวกแปด หรือ สามสิบสอง หรือเป็นแบบ สิบหกบวกสิบหก หรือว่า แปด โอ้ เยอะแยะ เยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะ เพราะว่ามันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกัน <laughs> แล้วจะพูดทำไม <laughs> นะครับ อันนี้ตอนนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับนะ เราได้สเปคเป็น ไอ เจ็ด เป็น Intel Core X ด้วยนะครับ ได้เมนบอร์ดที่รองรับ เอส แอล ไอ ด้วย นู่นนี่นั่นด้วย โห เยอะแยะแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราปรับการ์ดจอเพิ่มขึ้นเป็น สอง ตัวก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค นี่นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมา เก้าหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยว เก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ <laughs> ผมว่าผมจัดอะไรผิดหรือเปล่า ผมขอมองก่อน ตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ ต้อง อืม ไม่มีนะครับ อ่ะ มาดูที่ฮาร์ดดิสก์กันเลยดีกว่า ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ จริงๆ หนึ่งเทราไบต์เนี่ย ถ้างานต่างๆ ผมว่าพอนะครับ ก็เอาเป็นสัก สองเทราไบต์ละกันเนาะนะครับ ของโตชิบ้านั่นแหละนะครับ โอเค อ้าว ขึ้นแสนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ผมว่าผมจัดเลยผิดแน่ๆเลย ฟึบ ฟึบ อืม เราจะลดลงมาเหลือ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่ะมาดู เอส เอส ดี ต่อเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มเงียบ อ่ะ เอส เอส ดี นะครับตอนนี้สังเกตเราอาจจะมีตัวเดียวนะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อนปึ๊บมันเด้งขึ้นมาหนึ่งตัว เอส เอส ดี เอ็ม ทู ถามว่าคืออะไร เอส เอส ดี กับ เอส เอส ดี เอ็ม ทู เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับมันก็จะมีความเร็วสูงกว่านะครับมีคือมันพูดได้ง่ายว่าจากปกติมันเป็น ซาต้า เนี่ยมันก็เสียบลงบอร์ดได้เลยแล้วมันก็ส่งอะไรได้เร็วกว่านะครับฉะนั้น เอส เอส ดี เนี่ยเราก็อาจจะเอาไว้เก็บ อะไรนิดหน่อยนะครับฉะนั้น เอ็ม ทู เนี่ยเราอาจจะเอาไว้ลง Windows นะครับฉะนั้น Samsung ก็อ่ะเราเลือก Samsung นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่ายอ่ะนะครับต่อมาวัตต์ เราใช้การ์ดจอไปสองตัวเพราะฉะนั้นเราจะใช้ วัตต์ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเราเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่ะ หมื่นห้าพัน แล้วตอนนี้เราเลือกอะไรผิดไปครับ เราเลือกอะไรผิดไป การ์ดจอหรือเปล่าหรือแรมการ์ดจอ อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมว่า ตอนผมตอนขออภัยนะฮะอันนี้ตอนแรกผมจัด สักครู่ครับ มีคนส่งโพยมาให้ครับตอนแรกจริงๆผมจัดไปแล้วนะครับ มันไม่เกินแสนนะครับ สักครู่ครับผม เอิม ตอนแรกไม่เกินแสนนะ แถมเคสด้วย ทำไมมันเกินขึ้นมา เฮ้ยโอ้โห เป็นการ Live ที่สดมาก <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับ เอ่อโอเคเรารีรีใหม่รีใหม่รีใหม่นะครับ อันนี้เป็นการยืดเวลาให้เท่ากับพี่เอิร์ธนะครับอ่ะเรารีใหม่ เราจัดใหม่นะครับขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเค เรามาต่อกันใหม่นะครับเมื่อกี้ ผมดู ที่เมื่อกี้ตอนแรกผมจัดไว้เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมราคามันขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจัดใหม่นะครับ เพื่อให้ไม่งงนะครับเพื่อท่านไม่งงและผมไม่งงนะครับผมโอเคอย่างแรกเราปรับเป็น ลดลงมาก่อนแล้วกันเรา save save แล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็เมนบอร์ดนะครับเราใช้เป็น เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับแล้วก็ วี จี เอ card ใช้เป็น ปรับลงมาหน่อยแล้วกันนะครับ เว็บมันจะอัพราคาขึ้นเหรอหรือว่ายังไง ผมกำลัง ตอนนี้ สมองเช้าๆยิ่งช้าอยู่นะครับอ่ะเราเปลี่ยนเป็นกิกะไบต์แล้วกันเนาะโอเคนะครับกิกะไบต์เลือกเป็นสองตัวนะฮะอันนี้ แปดหมื่น นะครับผมแล้วก็แรมเราเลือกเป็นสิบหกกิกละกันนะสิบหกกิกเหรอ พอไหม โอ้ ที่เตรียมตัวไว้ผมหายหมดเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่น่าอายมากนะครับ โอเค หวังว่าน่าจะได้แล้ว โอ้ โอเค ได้แล้ว เฮ้ย ต้องขออภัยด้วยนะ จริงๆ ตอนแรกผมเตรียมตัวมาแล้ว เมื่อกี้สเปคเมื่อกี้ที่มันราคาออกมาเนี่ย ตอนแรกมันจัดแล้วมันราคาลงตัวนะครับ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันขึ้นมานะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็ ที่ดูไว้เมื่อกี้มีแค่การ์ดจอ ซึ่งจริงๆผมก็ใช้ตัว ASUS งั้นแสดงว่านั่นแหละครับ โอเค ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ได้แล้วนะครับ ก็เป็น ไอ เจ็ด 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 สี่ ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ มี เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ สองเก้าเก้า นะครับ Rider นะครับ แล้วก็มี Gigabyte จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ Ti Gaming สิบเอ็ด กิก นะครับ มี แรม ของ G-Skill นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองพันสี่ นะครับ สามสิบสอง กิก แปด กิก สี่ ตัวนะครับ แล้วก็มี Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์ หนึ่ง ตัว แล้วก็มี เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก หนึ่ง ตัวนะครับ และมี Power Supply หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ผมขออภัยหลายรอบมากเพราะว่า นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายแต่ละตัวนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ที่เราได้คือ ซี พี ยู Mainboard การ์ดจอ แรม Hard Disk เอส เอส ดี และ Power Supply ถามว่าทุกอย่างทำไมต้องเชื่อมต่อกัน ทำไมเฮ้ยอันนี้ต้องเป็นอันนี้ ทำไมอันนี้ต้องเป็นอันนี้ ทำไมอันนี้ต้องสูงขนาดนี้ ทำไมอันนี้ต้องราคาสูงขนาดนี้ ทำไมต้อง เลือกสองตัว ทำไมต้องเลือกเป็นสี่ตัว เดี๋ยวมาอธิบายอธิบายทีละอย่างนะครับ ไอ เจ็ด นะครับ เมื่อกี้ สองหมื่น กว่านะครับ อ่ะ ตัว สองหมื่นหนึ่ง กับ หมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวผมเปิดสเปคให้ดูดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ตัว สองหมื่น นะครับ หรือตัวแรกที่ผมจัดไปเนี่ย จะมี แปด core สิบหก thread นะครับ ซึ่งจะมีความเร็วค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ มีความเร็วปกติอยู่ที่ สามจุดหก นะครับ แล้วมีเทอร์โบอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัว หมื่นสองพัน นะครับ มี สี่ core และแปด แปด thread นะครับผม อ่ะ แปด thread ถามว่ามันต่างกันไหม บอกเลยว่ามันต่างกัน ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ แต่ ดูที่ speed กับเทอร์โบนะครับ นี่นะฮะ สี่จุดสาม เทอร์โบ สี่จุดห้า กับอันนี้ แปด core สิบหก thread สามจุดหก เทอร์โบ สี่จุดห้า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ความเร็วต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดใคร render สาม ดี เนี่ย ก็ อาจจะแบบว่า ถ้าเกิดใคร render สาม ดี นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆว่า อ่า Cinema โฟร์ ดี ก็ได้ อ่ะ เวลา render เนี่ย มันจะ render ตาม core ที่มันมีนะครับ สมมติมันมี สี่ core มันจะ render สี่ ช่อง แต่ว่า สี่ ช่องเนี่ย ถ้าความเร็วสูง ย้ำนะครับ ถ้า สี่ ช่องความเร็วสูงเนี่ย มันก็จะ render ได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ แปด core สิบหก thread อย่างเงี้ย แปด core แต่ความเร็วจะช้ากว่านิดหน่อย อาจจะ ทำให้ แบบว่าไม่คุ้มราคาเท่าไหร่นะครับนะ เราก็ลดลงมานะครับ ต่อมาเมนบอร์ดอย่างที่บอกไปคือที่เราไม่เลือกตัวอื่นคือหนึ่งคือ เรื่องของ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเทียบเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้แรมเนี่ยสามารถ บรรจุได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็สล็อตมี แปด สล็อตนะครับ แต่ตัวอีกตัวนึงก็จะมีคล้ายๆกันนะครับนะมันก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เลือกระดับท็อปไปเลยนะครับ ระดับท็อปมันก็ต้องเกินราคาไปอีก เพราะมันค่อนข้างสูงนะครับผม อ่ะ ก็มีพอร์ตอะไรพวกนี้ที่ผมดูไว้คือตัวนี้เนี่ยพอร์ตค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ อันนี้ นะครับ อืม ฉะนั้นก็เลยเลือกเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ อ่า แล้วก็ต่อมา Gigabyte นะครับผม Gigabyte เนี่ย นี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ Gigabyte ถามว่าแล้วทำไมเราถึงเลือก Gigabyte นะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ Gigabyte เนี่ยระบายความร้อนได้ดีนะครับผม จากที่ผมใช้มาประมาณ ห้า ปีนะครับ เป็นตัวเก่านะ เอ่อ ใช้มาประมาณ ห้า ปีเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม อ่ะ ถ้าเทียบกับนี่มันมีหลายตัวนะ ผมจะเทียบกับตัวแพงสุดแล้วกันนะครับ สามหมื่นแปดพัน อ่ะ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ก็จะกินไฟเหมือนกันนะครับ นะ อ่า แต่ว่ามันต้องต่อไฟเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวดูที่พอร์ตนี่ พอร์ต Display Port สาม พอร์ตเนี่ย พอๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ ซื้อตัวแพงสุดไปยังไง มันไม่มีประโยชน์ครับ มันก็ไม่ได้ทำให้คอมของคุณเร็วขึ้นขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดคุณไปดู benchmark เนี่ย มันเพิ่ม มันเพิ่มแค่ สมมติว่าคุณไปเอาไปเล่นเกม มันจะเพิ่มแค่ประมาณ สอง เฟรมนะครับ ถามว่ามีผลไหม ผมบอกไม่มีนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยกินไฟเยอะเกินด้วยนะครับ power supply เราก็จะอายุการใช้งานน้อยไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้จะซื้อ power supply พันห้าร้อย นะครับ อันนี้มันในเว็บมันมีแค่ พันสามร้อย นะครับผม แรมนะครับ แรมถามว่าทำไมเราต้องเป็น แปด กิก คูณสี่ คือ แปด กิก สี่ ตัวนะครับ มันคืออย่างนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าสมมติ สิบหก เงี้ย สิบหก คุณสังเกตข้างบน บัสมัน สองพันหนึ่ง อันนี้คือเลข สองพันหนึ่ง นะครับ ในจออาจจะไม่เห็น บัสมัน สองพันหนึ่ง ตัวเดียวคือ สองพันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า เป็น สี่ ตัว นี่ นี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมหาไม่เจอแล้ว มันหายไปไหน อ่ะ สมมุติ อ่ะ สมมุติว่ามันเป็น สี่ ตัว บัส สองพันสี่ เท่ากับว่า หนึ่ง ตัวเนี่ย เท่ากับ สองพันสี่ ใช่ไหม สองพันสี่ ฉะนั้นพอเราไอ้นี่ลงไปในบอร์ดเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่า มีความเร็วมากกว่า มากกว่าตัวเดียวนะครับ เออ ประมาณนี้ คล้ายๆกับต่อฮาร์ดดิสก์มั้ง ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะครับ เพราะช่วง เพราะว่ามันค่อนข้างอธิบายยากนะครับ อ่ะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่เลือกเป็นหนึ่งเทราไบต์ เพราะว่ามันก็เยอะพอแล้วนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดจะจัดสเปคแสนหนึ่งผมบอกเลยนะนะครับว่า เรื่องฮาร์ดดิสก์ เรื่องจอ เรื่อง เคสเนี่ย ผมไม่จัด จริงๆผมไม่ควรจัดด้วยซ้ำ เพราะว่า มันต่างกัน การใช้งานมันต่างกัน เช่นบางคนเอาไว้ทำงานอย่างนึง อย่างนึง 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 แสนหนึ่งมันก็จะ ค่อนข้าง มีที่มีอย่างเดียวที่ต่างมี มีส่วนที่ผมบอกเนี่ยที่ต่างกันคือ hard disk case monitor ก็เพราะว่ามันแล้วแต่การใช้งานแล้วแต่คนชอบว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่ไอที่ข้างบนเนี่ยคือถ้าเกิดเอาไปใช้เนี่ย ถือว่าดีนะครับผมอ่ะ เอส เอส ดี หนึ่งตัวนะครับ ตามมาตรฐานคือ hard disk หนึ่งตัว เอส เอส ดี หนึ่งตัวนะครับนะเป็นมาตรฐานที่โอเคแล้วนะครับ โอเคยังไง โอเคตรงที่ว่าพอเวลาเราใช้เนี่ย เอส เอส ดี เนี่ยมันทำให้คอมเร็วขึ้น สมมติเราลง Windows ไว้ที่ เอส เอส ดี เราเก็บข้อมูลไว้ที่ hard disk อย่างเงี้ยแค่นี้เรามันก็คอมเราก็เร็วแล้วนะครับนะไม่ต้องไปอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ power supply นะครับพันสามที่เราเลือกเป็นพันสามเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าการ์ดจอเราเนี่ยมีทั้ง สอง ตัวการ์ดจอ หนึ่ง ตัวกินไฟ หกร้อย วัตต์ใช่ไหมสองตัวก็กินพันสองนะครับพันเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกพันสองเนี่ยเอ่อไม่กะให้ เอ่อส่วนต่างๆของคอมอย่างอื่นเนี่ยกินไฟบ้างเลยเหรอนะครับฉะนั้นเราก็เลยเผื่อเป็นอีกเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย วัตต์นะครับนะเพราะว่าอุปกรณ์ในคอมอื่นๆเนี่ยไม่กินไฟเท่าการ์ดจอแล้วครับ การ์ดจอกินเยอะสุดแล้วนะครับ อย่างอื่นก็กินแค่สิบ สิบห้า ห้า อะไรประมาณนี้ไฟหรือพัดลมหรือประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะถึงร้อยเกือบถึงร้อยนะครับ วันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ จริงๆตอนแรกเนี่ยสเปคที่ผมเอามาเนี่ยมัน มันครบนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยหลายรอบเลยนะครับผม อ่ะโอเค ฉะนั้นครั้งหน้าจะไม่มีข้อผิดพลาดแบบนี้อีกนะครับ เพราะเนื่องจากจะเต็มตัวให้มากกว่านี้นะครับนะ ตอนแรก โอ้ <laughs> เสียใจนะครับ <laughs> โอเค ก็สรุปนะครับ อีกรอบหนึ่งสรุปหลายรอบมากเลย ซี พี ยู นะครับเป็น ไอ เจ็ด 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 สี่ ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ เป็น Intel Core X นะครับ Mainboard เป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ สองเก้าเก้า Raider นะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ เป็น Gigabyte จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ Ti Gaming สิบเอ็ด กิก สองตัว เอส แอล ไอ นะครับ แล้วก็เป็น RAM G Skill นะครับ สี่ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบสอง กิก นะครับ บัส สองพันสี่ร้อย แล้วก็ Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์ หนึ่งตัว เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก หนึ่งตัว และ Power Supply หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ นะครับผม อ่ะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง มาพลาดกลาง Live นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ครั้งหน้า จะเป็นอะไรรอติดตามได้ที่เพจ SDRadio นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่เพจ SDRadio นะครับ หรือ YouTube SDRadio Online นะครับ แล้วก็สามารถฟังเพลง วิทยุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <coughs> ขออภัยครับ ฟังเพลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่เว็บ radio ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และสามารถดาวน์โหลดแอป SDRadio ได้นะครับ ที่ App Store และ Play Store เพียงแค่ท่านพิมพ์ SDRadio ไปก็ หาเจอแล้วนะครับ โลโก้ดำๆนะฮะ โลโก้เหมือนเพจเรานั่นแหละนะครับ โอเค สำหรับวันนี้พบกันใหม่ Live หน้าครับ สวัสดีครับผม